และเรื่องของยาเสพติดกันบ้างครับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและยาเสพติดภาคแปดเร่งขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลนะครับด้านการป้องกันปราบปรามยาเสพติดทำงานรวมกับเครือข่ายอย่างเข้มข้นขยายผลจัดการวงจรยาเสพติดให้หมดสิ้นไปนะครับ โดยหลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีประกาศขจัดวงกรยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติโดยระบุว่าปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญจึงได้เน้นย้ำนโยบายรัฐบาลให้หน่วยงานราชการบูรณาการและเป็นเสาหลักในการแก้ไขปัญหายาเสพติดตามประมวลกฎหมายยาเสพติดรวมกับการปราบปรามผู้มีอิทธิพลโดยยึดหลักการเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วยต้องดำเนินการอย่างจริงจังและเป็นระบบนะครับต้องปราบปรามผู้ค้าอย่างเข้มข้นและยึดทรัพย์เพื่อลดปัญหายาเสพติดให้ประเทศไทยกลับมามีสถาบันครอบครัวที่เข้มแข็งนะครับ
โดยนายพีระกาญจนพงศ์ค่ะผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคแปดก็ได้เปิดเผยค่ะว่าตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่ภาคแปดเนี่ยมีการลักลอบนำข้าวยาเสพติดมาจากทางภาคเหนือมากขึ้นแล้วก็ในหกเดือนที่ผ่านมาก็มีการลักลอบนำยาเคตามีนข้าวมาทางชายแดนจังหวัดระนองโดยที่จับได้ล่าสุดค่ะก็เป็นการนำข้าวจากชนกลุ่มน้อยได้ของกลางประมาณสองตันโนแล้วก็มีบางส่วนลักลอบส่งออกไปที่ต่างประเทศซึ่งก็จับกุมได้ที่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะโดยปปส.ภาคแปดได้ขับเคลื่อนการทำงานปราบปรามย่างแคมคอนนะคะมีการทำงานรวมกับเครือข่ายขยายผลการจับกุมจากรายย่อยไปจนถึงรายใหญ่ก็ถือได้ว่าผลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เป็นที่น่าพอใจและก็จากนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็พร้อมจะขับเคลื่อนนโยบายพรรครัฐบาลขจัดวงจรยาเสพติดให้หมดสิ้นไปค่ะฟังเสียงผอ.ปปส.ภาคแปดกันเลยค่ะ
อืมครับผม
ซึ่งในในปีที่ผ่านมาเนี่ย เราสามารถจับกุมเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่ภาคแปดได้ยี่สิบสองเครือข่ายนะครับใช้งบประมาณสองล้านกว่าบาทแต่เราสามารถยึดทรัพย์สินไว้ประมาณแปดสิบล้านนะครับ ซึ่งเป็นผลงานที่ค่อนข้าง ภูมิใจนะครับสำหรับการทำงานของเรานะครับ แล้วก็ต้องขอชื่นชมนะครับ ชุดสืบสวนจับกุมที่ ทำการสืบสวนขยายผลให้ถึงที่สุดนะครับไม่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 รีบนะครับใช้อำนาจในการควบคุมโดยบัตรเจ้าพนักงานปปส.แล้วก็ สามารถที่จะ ขยายเครือข่ายในการจับกุมจากรายเล็กรายน้อยเนี่ยไปสู่ รายขายส่งนะครับแล้วก็มีปริมาณยาติดเป็นหลักแสนนะครับก็ต้องขอชื่นชมเจ้าที่นะครับในส่วนของการ อนุมัติสมคบนะครับในคดีสมคบเนี่ยทางปปส.ภาคแปดเองก็ในฐานะฝ่ายเลขาก็สามารถที่จะพิจารณาคดีที่ทางพนักงานเจ้าตำรวจเนี่ยขอมาเพื่อขออนุมัติสมคบ ในการ คดียาเสพติดที่เกี่ยวเนื่องนะครับ เราก็สามารถพิจารณาในในในภาคได้เลยแล้วก็ส่งให้ท่านเลขาธิการปปส.ลงนามอนุมัติในคดีสมคบนะครับซึ่งจะช่วยให้การดำเนินคดีได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับผม
เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่กันแล้วนะเรานะจับกุมให้แมทแมทไปสักทียาเสพติดนี้ค่ะ
ครับ อืม